สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมชื่อเด็กชายพิรพัฒน์ วงเดชกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ
ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ชอบสะอาดกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงจันทร์พินโนไม้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โครงงานบำบัดน้ำเสียเป็นน้ำใสด้วยไมโครบิตที่มาของปัญหา ด้วยโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ1และชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียน มีที่ตั้งอยู่ในเขตโรงงานอุตสาหกรรม จึงทำให้ประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียและมลภาวะทางอากาศ คณะผู้จัดทำเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงนำความรู้ทางเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสีย และปัญหามลภาวะทางอากาศ โดยการสร้างอุปกรณ์เครื่องตรวจวัดค่า pH และติดตั้งเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆ เพื่อนำมาประมวลผลสภาพน้ำเน่าเสีย และสั่งงานอุปกรณ์เพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำและบำบัดน้ำเสียต่อไป โดยใช้ไมโครบิตเป็นตัวควบคุม
การทำงานเริ่มต้นด้วยการใช้เซ็นเซอร์แสงวัดค่าความขุ่นของน้ำ โดยใช้เซ็นเซอร์แสงวัดแสงจากหลอด LED ว่าแสงสามารถผ่านน้ำได้มากน้อยเพียงใด เพื่อนำมาหาค่าความขุ่นของน้ำ ต่อมาใช้เซ็นเซอร์วัดค่า pH และใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของอากาศ เพื่อวิเคราะห์สภาพน้ำและสภาพแวดล้อมรอบๆ และนำค่าที่วัดได้มาประมวลผลให้ไมโครบิตสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำและลดสภาพน้ำเสียในบริเวณนั้นๆ
ระบบบำบัดน้ำเสียจะเริ่มทำงาน เมื่อเซ็นเซอร์วัดค่าแสงพบว่าแสงจากหลอด LED ไม่สามารถมาถึงได้ หรือผ่านมาถึงน้อย ให้สรุปว่าน้ำมีความขุ่นสูง และนำค่า pH จากการวัดได้มาประมวลผล เพื่อช่วยให้ระบบประเมินสภาพน้ำเน่าเสียได้ จากนั้นปั๊มอากาศลงในน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจน และให้แสงด้วยหลอด UV เพื่อเร่งการย่อยสลายสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในน้ำ และแสดงค่าต่างๆ ให้แก่ผู้ดูแล เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนการดำเนินการต่อไป
อุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ครับ ไมโครบิต บอร์ดขยายไมโครบิต ที่ชาร์จแบตเตอรี่ Wi-Fi 4G ตัวปั๊มอากาศ ตัวแปลงไฟ แผงโซลาร์เซลล์ ที่วัดค่า pH ไฟ UV ไฟ LED และข้างหลังมีแบตเตอรี่ครับขอบคุณครับ หลักการทำงานของเครื่องนะครับ เมื่อผมเปิดเครื่อง เครื่องก็จะเริ่มวัดค่าความขุ่นของน้ำ และถ้าเกิดไม่มีน้ำหรือน้ำใสเกินไป เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิต น้ำขุ่นโดยการเอากระดาษไปปิดที่เซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมครับ พอน้ำขุ่นปุ๊บ เครื่องก็จะแสดงผลต่างๆที่หน้าจอนะครับ หากว่าผมเอากระดาษออก หรือน้ำใสเกินไปนะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงาน และประมวลผลต่างๆที่หน้าจอนะครับ